รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยภาพรวมการดำเนินคดีกับแกนนำและกลุ่มผู้ชุมนุมตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่าทั่วประเทศดำเนินคดีไปแล้วกว่า 170 คดีโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครดำเนินคดีไปแล้ว 110 คดีขณะที่การชุมนุมเมื่อวานนี้ที่บริเวณหน้ากรมทหารราบที่ 11 ตำรวจสามารถจับกุมผู้กระทำผิดในการทำลายทรัพย์สินส่วนราชการได้แล้ว 1 รายค่ะ พลตำรวจตรีปิยะตระวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าภาพรวมการดำเนินคดีของกลุ่มผู้ชุมนุมและแกนนำตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทั่วประเทศดำเนินคดีไปแล้วกว่า 170 คดีโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครดำเนินคดีไปแล้ว 110 คดีในจำนวนนี้มี 21 คดีที่พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนมีความเห็นสั่งฟ้องเกือบทั้งหมดและอีก 85 คดีอยู่ระหว่างการสอบสวนขณะที่การชุมนุมเมื่อวานนี้ที่บริเวณกรมทหารราบที่ 11 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์พบว่าก่อนที่จะเริ่มการชุมนุมทางเจ้าหน้าที่สน.บางเขนได้แจ้งให้กลุ่มผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมก่อนเวลา 18 นาฬิกาเนื่องจากไม่ได้ทำการขออนุญาตซึ่งถือเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายแต่กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้ยุติพร้อมดำเนินกิจกรรมต่อจนถึงช่วงเวลา 22 นาฬิกา โดยการชุมนุมในครั้งนี้พบทรัพย์สินทางราชการได้รับความเสียหายได้แก่รถตู้โดยสารของตำรวจถูกทุบทำลายพ่นสีปล่อยลมยางรวมถึงบริเวณรั้วและสวนหย่อมของกรุงเทพมหานครซึ่งตำรวจได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบความเสียหายเพื่อแจ้งดำเนินคดีแล้วขณะเดียวกันตำรวจยังสามารถตามจับผู้ปล่อยลมยางและทุบทำลายกระจกรถของสถานีตำรวจสายไหมจึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีในข้อหาทำให้เสียทรัพย์โดยเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพส่วนจะเข้าข่ายความผิดอื่นอีกหรือไม่นั้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ในขณะนี้นะครับตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะครับเราได้มีการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมด110คดี นะครับได้ส่งพนักงานอัยการไปแล้ว21คดี นะครับอยู่ระหว่างนะครับรอส่งพนักงานอัยการอีก4คดี นะครับคงเหลือระหว่างการสอบสวน85คดีครับแต่ก็ใน21คดีเนี่ยส่วนใหญ่พนักงานสอบสวนสั่งฟ้อง นะครับเกือบทั้งหมดครับเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเขนนะครับที่ รักษาการอยู่บริเวณป้ายรถประจำทาง นะครับโดยรอบนะครับ โดยเฉพาะบริเวณที่จอดรถของทางราชการ ได้พบกลุ่มผู้ชุมนุม นะครับกลุ่มหนึ่ง นะครับมาทำการปล่อยลมยางนะครับเจาะ เจาะ ทำลายบริเวณยางรถนะครับมีการทุบทำลายกระจกรถ นะครับและต่อมาได้ทำการจับกุมตัว นะครับนำส่งพนักงานสอบสวน นะครับทราบชื่อในเวลาต่อมาว่านายวชิระหรือเจี๊ยบศรีงามพนักงานสอบสวนได้แจ้งความร้องทุกข์ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับให้นายวชิระทราบในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ นะครับและขณะนี้ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเรียบร้อยครับ